หมงจ้า channel สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการเล่าขานตำนานเครื่องรางของขลังไทย รวมไปถึงเรื่องราวแปลกประหลาดมหัศจรรย์ลึกลับ พันลึกต่างๆ และสำหรับในคลิปนี้ทางช่องของเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นก็ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับผม
เหล็กไหลนาคราช ตามความเชื่อกล่าวไว้ว่าเหล็กไหลหัวใจนาคราช หรือเหล็กไหลพญานาคนั้น มีความศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์ในตัวเอง เป็นแร่ชนิดหนึ่งที่มีอายุหลายพันปี โดยลักษณะของเหล็กไหลหัวใจนาคราชนั้น จะมีเนื้อขรุขระ มีหลายขนาดตั้งแต่ขนาดเล็กสามารถพกพาติดตัวได้ ไปจนถึงขนาดใหญ่นำไว้บูชาในบ้าน เหล็กไหลพญานาคมักจะอาศัยอยู่ในถ้ำลึกที่มีอากาศเย็นจัด โดยเชื่อกันว่าเหล็กไหลพญานาคที่บังเกิดความศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์อำนาจในการป้องกันสิ่งชั่วร้าย ทำลายคุณไสยมนต์ดำ มีอานุภาพดับพิษร้อนหรือพิษของสัตว์ที่มีพิษต่างๆ เป็นมหาอุดคงกระพันชาตรี เป็นเมตตามหานิยมนั้น ก็เนื่องมาจากมีดวงจิตของเหล่านาคราชคุ้มครองดูแลอยู่ หรือบางคนก็เชื่อว่าเป็นดวงจิตของเทวดาอื่นๆด้วย ที่ดลบันดาลให้เกิดฤทธิ์อำนาจเหล่านั้นขึ้น
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวสาระบันเทิงที่ทางช่องตั้งใจนำมาเสนอในคลิปนี้ ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆของทางช่องหมงจ้า channel ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เข้ามากันเยอะๆนะครับ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม และสวัสดีครับผม